สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพ่อแม่พี่น้องที่รักทางบ้านทุกท่านได้เวลาคุยกับท่านจันทร์แล้ว ผมจะช่วยท่านจันทร์อีกแรงหนึ่งช่องสิบสามนี่แหละ ให้รีบ ดำเนินการขนส่งทางน้ำเลย ทางอื่นเนี่ยนอกจากว่ามันจะไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่แล้วมันยังโกงด้วยมันตัดถนนสี่เลนฟอร์มไฟฟ้าไปบ่อนที่จังหวัดตราดซึ่งสร้างคล่อมอยู่บนสันปันน้ำไอ้เวรดูมันทำบนสันปันน้ำครึ่งหนึ่งอยู่เขมรครึ่งหนึ่งอยู่ของไทยจะได้จับกันไม่ได้เลย มันทำได้ยังไงเนี่ยแล้วจะเปิดด่านดูสิเราเสียเงินมหาศาลเลยนมัสการครับ
พูดถึงเรื่องการสัญจรทางน้ำเนี่ย เป็นการสัญจรที่ลงทุนน้อยที่สุด แต่ก็ได้ผลมากที่สุด
ครับ
เพราะเราไม่ต้องคอยซ่อมถนน ด้วยผิวการจราจรขรุขระ เนื่องจากว่าทางน้ำเนี่ยไม่มีคำว่าขรุขระ เพียงแค่มีน้ำไหลลงมาในคลอง เราก็ไม่ต้องคอยซ่อม ถนนส่วนนั้นที่เป็นหลุมเป็นบ่อ
และการขนส่งที่ถูกที่สุดในโลกและมากที่สุดในโลกคือทางน้ำ
ทางน้ำ ที่พูดเช่นนี้เพราะว่าท่านมีความรู้ทางด้านอุทกศาสตร์และกองทัพเรือ
ครับ
กรุณาอธิบายให้ละเอียดหน่อยสิท่านบรรณวิทย์
วันนี้เนี่ย ที่เขาห่วงเส้นทางการเดินเรือจะสู้กันแต่หงแต่หาเนี่ยทั้งทั้งไอ้ไอ้จีนอเมริกาจะมาเอาดินแดนเราไปเป็นไอ้ที่ฐานทัพเรือที่พังงาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพราะว่าการขนส่งทางน้ำครับมันเป็นกำลังหลักเลยเดี๋ยวนี้เรือลำหนึ่งเนี่ย มันขนตู้
คอนเทนเนอร์
คอนเทนเนอร์ ได้แสนตู้
ขนาดนั้นเลย
ก็เรือมันแสนละตันนะครับตู้ละตันนะ
โอ้ โอ้
แสนกับตู้ท่านจะเอาอะไรมาขนแล้วมันเรียงเป็นหูมันไปมีหลักสูตรที่ผมไปเรียนเนี่ยโลจิสติกเนี่ยมาแล้วมันก็แบกไปแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าอื่นใดแบบที่ท่านว่าเลยไม่ต้องบำรุงถนนไม่ต้องอะไรเครนก็มันก็อยู่ตอนนั้นแล้วแค่ยกขึ้นวางลำเลียงท่าเรือนี้ส่งนี้ท่าเรือนี้ส่งนี้เอานี่ลงนี่นี่แหละครับเป็นหลักเลย เป็นหลักเลย ข้าวของที่ไปได้รถของจีน บี วาย ดี ออกมามันสร้างเรือของมันลำมาคือมาเลยขนรถทีนึงไปเป็นหมื่นลำเลยเออเอากับมันดิ
กลายเป็นว่าเรือเนี่ยสามารถขนรถได้ทีละเป็นหมื่นลำ
ใช่ครับแต่ตู้เขาจะเป็นแสนตู้โอ้โห
อืม ในขณะที่รถไม่สามารถขนเรือได้เยอะแต่เรือสามารถขนรถได้เยอะ
ไม่ รถไฟยังสู้เรือไม่ได้รถไฟยังเป็นรองเพราะว่าท่านต้องเสียเงินค่าตัดทางซ่อมทางบำรุงทางแล้วก็รอหลีกด้วยถ้ามีรางสองรางก็ยิ่งโอ้ยค่าใช้จ่ายบานทะโลกเลย
เพราะฉะนั้นการที่เราขนส่งทางเรือเนี่ย
เออ
เราแทบไม่ต้องเสียค่าเวรคืน
ไม่มี
เพราะว่าเป็นแหล่งน้ำที่มีอยู่แล้วโดยธรรมชาติ
ไม่มีท่านจะเป็นเวรคืนมหาสมุทรได้ยังไง
ใช่ไหม เออใช่หนึ่งมหาสมุทรไม่ต้องไปเวรคืน
ครับ
สองแม่น้ำลำคลองก็ไม่ต้องเวรคืน
ท่านก็ไปว่ากันเองกูส่งถึงท่าเรือเอ
ประมาณนั้นใช่ไหม
อใช่ฮะ
อาตมาถึงได้บอกว่าการขนส่งทางน้ำเนี่ยอ้าวไม่ต้องอื่นไกลอะถ้าไป ปักใต้เนี่ย ระยะทางเป็นพันๆกิโลเมตรจากกรุงเทพมหานคร
อืม อืม
เราสามารถไปทางเรือโดยเฉพาะ ขนส่งที่จะต้อง ขนจำนวนมากๆถ้าคุณประเดประดังขนส่งทางบกเนี่ย มันกินผิวจราจรสักเท่าไหร่ท่านบรรณวิทย์
โอ้โหมหาศาลมากเลยแล้วจราจรเราเนี่ยต้องซ่อมตลอดเพราะมันสร้างถนนให้ไม่ได้มาตรฐานมันจะได้ตั้งงบซ่อมเยอะๆครับท่านจันทร์
อันนี้เป็นที่รู้กันโดยทั่วไป
ทั่วไปเลยครับชัวร์
แต่ถ้าเราพยายามไปทางเรือเนี่ย ข้ออ้างที่จะซ่อมพื้นผิวการจราจรก็ไม่มี
ใช่
คุณจะไปซ่อมการผิวคุณจะไปซ่อมผิวน้ำที่ขรุขระหรือ
เออ
มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
เพราะว่าผิวน้ำจะไม่มีคำว่าขรุขระ
ไม่มีเลยครับผมได้แก้ปัญหานี้ย้อนกลับไปเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วผมไปเรียนโลจิสติกมาตอนเป็นรองปลัดกระทรวงกลาโหมเขาก็ให้ไปเป็นผู้อำนวยการบริษัทไทยเดินเรือทะเล
นั่น
อ่านอกจากขนส่งต่างประเทศแล้วมันมีเรื่องกันเยอะถนนเสียมึงแดกกันเยอะอย่ากันนั้นเลยผมไปเช่าเรือจากญี่ปุ่นเลยเป็นเรือที่เอารถขึ้นลำหนึ่งใส่รถบรรทุกสิบล้อเนี่ยได้ร้อยกว่าคันไปเช่ามาเลย profit sharing ไม่ใช่จ่ายตังค่าเช่านะ กำไรเท่าไหร่แบ่งกันรับมาจากแถว ไอ้ พิษณุโลกบ้านท่านอ่างทองเอาท่าเรือไหนที่มีลงเลยแล้วผมออกไปส่งนี่เลยนราธิวาสไปเลยฮะไม่ต้องเสียไม่ต้องเสียค่าซ่อมทางแล้วมาแล้วกำหนดเวลาได้เลย
ก็เรียกว่ารถก็จอดไปในเรือเลย
ขึ้นในเรือเลยขึ้นแบบเรือแบบแบบแบบที่เขาเรียกว่าไอ้เรือข้ามฟากเลยลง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 มันมันเป็นวิชาการอยู่แล้ว
ก็หมายความว่า วัตถุสินค้าก็อยู่ในรถ
เออแล้วก็ไอ้ไอ้ไอ้พวกคนขับรถอะเออเขาชอบผมมากเลยบอกเฮ้ยใครคิดว่านี่แม่งเก่งเนี่ยบอกเนี่ยผมมาดูแลเองเลยเนี่ยเป็นเที่ยวแรก
อ่า
บอกทำไมชอบอ่ะอ๋อโอ้นี่คนก็เรือจะไปถึงนี่มันกินเวลาสามสิบชั่วโมงโอ้ยผมได้เล่นไฮโลกันเพลินเลยแหมพวกเยอะ
เอาเถอะคืออาตมามองว่าการที่เรา พยายามสร้างเปาะข้ามน้ำเนี่ยแถวสงขลาเนี่ย
ครับ
มันก็ยังดีนะ เราพยายามที่จะบอกจะสร้างสะพานยาวที่สุดจากที่นี่ข้ามไปฝั่งโน้นที่โน่น แม่มันทำลายบรรยากาศการขนส่งทางเปาะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่มีคุณค่ามากทีเดียวอะ
ท่านครับไอ้ที่ทำเนี่ยเขาเรียก land bridge ผมเรียนเรื่องนี้มาเลย land bridge คือทำสะพานบนดินถึง
อ่า
land bridge อ่าแต่ ควายครับถึงได้ทำ
เหรอ
พื้นที่ที่จะให้ทำแลนบริดจ์มีน้อยมากมาเลทำได้เราทำแลนบริดจ์เนี่ยควายชัดๆเลยครับและนี่เป็นควายตัวโง่สุดเลยครับท่าน
เพราะอะไรเนี่ย
เพราะว่ามันจะตัด ท่านไอไอแลนบริดจ์ก็คือเอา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 ของเนี่ยขึ้นรถไปฝั่งขนนเรือมาจอดฝั่งอ่าวไทยแล้วขนขึ้นรถไปอันดามันเอาขึ้นคอนเทนเนอร์ไปเลยอ่า ขอโทษนะครับ ท่านโหลดของออกจากเรือเนี่ยท่านต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่เวลาเท่าไหร่ค่าจ้างกรรมกรเท่าไหร่ความเสียหายเท่าไหร่ต้องประกันเท่าไหร่ท่านโหลดของลงแล้วไปโหลดวิ่งไปอีกวันหนึ่งไปขึ้นถนนน่ะท่านใช้เวลาสามวันโหลดของลงท่านใช้เวลาอีกเจ็ดวันเพิ่มเงินอีกแล้วใครจะใช้ท่านล่ะครับ
อ่า
แต่ถ้าขุดคลองไทยหรือคลองกลางเนี่ยแน่นอน
นั่น
อ่าเนี่ยแล้วท่านจะมาทำแลนบริดจ์ที่ข้างๆข้างๆจะได้เป็น แบบศูนย์การค้าไอ้ควายเขาจะส่งสินค้าเขาไม่มาจอดศูนย์การค้าหรอกครับ
สรุปก็คือ ที่พูดมาเนี่ยอาตมากับท่านบรรณวิทย์เห็นตรงกันแล้ว ว่าเราจะต้องช่วยกันสนับสนุนให้การขนส่งทางเรือเนี่ยเป็นวาระแห่งชาติอาตมาพูดถึงขนาดที่เรียกว่าพลตรีจำลองศรีเมืองสมัยเป็นผู้ว่ากทม กำหนดให้มี เรือคลองแสนแสบจากบางกะปิไปผ่านฟ้าจากผ่านฟ้าไปบางกะปิเนี่ย ปัจจุบันนี้ยังใช้การได้อยู่โปรดสังเกตนะ การทำงานของนักการเมืองเนี่ยที่อยู่ยงคงทนสามสิบสี่สิบปีนี่มีใครถ้าไม่ใช่พลตรีจำลอง
ผมยังชื่นชมนะว่าท่านเป็นทหารบก ยังมารู้เรื่องทางเรือได้สูสีกับผมเลยทั้งที่ผมเรียนมาโดยตรงแล้วไปเรียนต่อปริญญาโทด้านนี้เลยอ่ะ
เห็นไหม
ฮะท่านรู้หมดแล้วอันทางน้ำเนี่ยผมแอบชื่นชมอยู่ว่าสุดยอดจริงๆ
ทุกวันนี้อาตมาเองเนี่ยยังอาศัยเรือคลองแสนแสบเดินทางไปกลับวันละสี่สี่รอบ
โอ้โห
คือจากผ่านฟ้าไปประตูน้ำเปลี่ยนเรือจากประตูน้ำไปบางกะปิ และถ้าจะมาอีกก็มาจากบางกะปิสู่ประตูน้ำจากประตูน้ำสู่ ผ่านฟ้าเนี่ยเดี๋ยววันนี้ก็จะต้องลงเรือ
โอ้โหเนี่ยผมนึกภาพออกเลยตอนเด็กเนี่ย ประตูน้ำเนี่ยเป็นที่ลงโอ้โห ซ่องโสเภณีเพียบเลยอยู่ในเรือเรือจ้างเลี้ยงผูกเลยเอาระหว่างเดินทางกลับบ้านก็เอาสักหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นเรือไปต่อ
อ๋อเหรอ อันนั้นก็เป็นคนละทางกัน
อ้าวคือพวกหากินเขาต้องอยู่ตรงไหนก็ต้องไปนะฮะว่าคนมันใช้เรือมากมาตั้งตั้งแต่โบราณแล้วไปทำลายมันทำไมอ่ะ
<laughs> ใช่ ใช่ เพราะฉะนั้นจงนำเรือกลับมา
ใช่
จงถอยหลังเข้าคลองหรือถอยหลังเข้าคันลองเจริญธรรม
เวลาหมดแล้วนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ